สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยจะพามาดูกับการครบรอบสิบปีของการรัฐประหารนะคะหลายคนโดยเฉพาะอย่างเช่นพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่า สิบปีรัฐประหารประเทศไทยไม่ได้เปลี่ยนจริงนะคะก็คือได้แค่เพื่อไทยพลิกขั้วผสมพันธุ์มาตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็ชวนรัฐบาลเนี่ยลบล้างผลพวงรัฐประหารแล้วก็ร่วมรื้อรัฐธรรมนูญรวมไปถึงปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาดซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆในวันครบรอบสิบปีของการรัฐประหารเนี่ยพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าจะดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จให้ได้และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะจะมีเนื้อหาที่ต่อต้านการรัฐประหารซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าจะทำได้จริงไหมแล้วก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่ทางคุณสุทินเองก็เคยบอกว่าจะแก้พรบสภากลาโหมเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวในการต่อต้านการรัฐประหารเช่นกันน่าคิดเหมือนกันนะคะว่าการออกมาพูดแบบนี้เป็นเพียงแค่คำพูดลมปากหรือจะนำไปสู่การปฏิบัติจริงเพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือเขายังร่วมรัฐบาลกับพรรคที่ มี ดี เอ็น เอ ของการรัฐประหารอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ผมสวัสดีครับ
สิบปีแล้วนะคะของการรัฐประหาร เราก็นึกว่าเออ มีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งแล้วอะไรๆมันก็จะดีขึ้นแต่ในมุมของคุณเผด็จคิดว่าจะดีขึ้นไหมคะ
อืมมันมันไม่ใช่สิบปีแล้วมั้งรู้สึก มันจะเป็นร้อยปีของการรัฐประหารแล้วมั้ง ร้อยปีแล้วอีกไม่กี่วันเองนี่ปีนี้ เอ่อพอปีแปดสองนี่ปีนี้สองหกเจ็ด
ใช่ค่ะหกเจ็ด
พอถึงปี สองห้าเจ็ดห้า มันก็ร้อยปี ของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม อืม
มันก็เหลืออีกสามบวกห้าอีกแปดปีเองครบร้อย อีกแปดปีครบร้อยไม่ใช่สิบปีครับ
อืม
อีกเก้าสิบสองปีครับเราได้อะไรจากการรัฐประหารในเก้าสิบสองปีมามั่ง คำตอบก็คือวันนี้ไง
มีแต่ ถอยลงเรื่อย
วันนี้ไงกำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญกันใหม่ฉบับ
ๆใช่
เมื่อ เมื่อ เก้าสิบสองปีแล้วก็เขียนฉบับแรกกันขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วอีกไม่กี่วันในการจะรอเขียนอีกฉบับหนึ่งฉบับที่ยี่สิบสามสิบกว่ายี่สิบกว่าขึ้นไป
ค่ะ
นะ การปฏิวัติทุกครั้งมาจากโรงเรียนโรงเรียนเดียวคือโรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้า นะได้อะไรมั่ง ก็ตอนเราปฏิวัติครั้งแรกสิงคโปร์อยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ
ยังไม่เป็นประเทศเลยยังเป็นเกาะเล็กๆของชุมหมู่บ้านชาวประมงเลย
้ โอ้
เมื่อเก้าสิบสองปีที่แล้ว เวียดนามก็ยังเป็นเมืองเวียดนามก็ยังเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอยู่
โอ
นะ
้
มาเลก็ยังเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอยู่
ค่ะ
เขมรลาวก็เป็นเมืองขึ้น
อืม
จีนไม่ต้องพูดถึง ตกต่ำสุดๆ
เกาหลีอะคะเกาหลี
เกาหลีก็ยังเป็นเกาหลีเกาหลีก็ยังไม่รอดเกาหลีก็ยังทำสงครามกันแล้วยังไม่ทำสงครามกันแต่เกาหลีก็เหนื่อย
อืม
ญี่ปุ่นก็ยังเล็กๆอยู่เลย
อืม
เพราะว่ารถไฟเนี่ยเราเรามีรถไฟก่อนญี่ปุ่นนะ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคะ
ฮะ ก่อนจีนไม่ต้องพูดถึงแต่วันนี้จีนรถไฟเขายังสี่ร้อยสามร้อยไปละนะ เพราะนั้น เราว่าตั้งแต่เราไม่ใช่มาพูดกันเรื่องสิบปีแล้ว เราต้องคุยกันเรื่องร้อยปีที่แล้วแล้วเกือบร้อยปีว่าทำอะไรกันมั่ง นะนอกจากสงครามระหว่างท่านนายพลกับท่านนายพล นะ พอผมก็ทหารผมก็โตในค่าย เพราะนั้นผมก็เห็นว่า คนรุ่นเดียวกันก็ทะเลาะกันได้ นะ
หมายถึงว่าเรียนร่วมรุ่นกันมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เรียนรุ่นเดียวกันก็อยู่คนละฝั่งคนละพวกก็เยอะแยะผมก็เห็นมาหมดแล้วนะ เพราะนั้นเพราะว่า เราได้อะไรจากการถูกปฏิวัติโดยกองทัพบ้างเนี่ย ต้องบอกว่าเมื่อเราเทียบกับชาติต่างๆแล้วเราไม่ได้เลยเลยและขาดทุน
อืม
ขาดทุนในเรื่องการความเจริญเติบโต
ใช่
นะและการวัดได้อะไรบ้างตอนผมเกิดมีคนชั้นกลางมาก ข้าราชการนี่เป็นคนชั้นกลางนะ คนเอ่อต่ำสุดก็คือชาวนา ชาวนานี่คือฐานต่ำสุดนะ ของวันนั้นนะคนที่เลยจากนั้นมาไม่ไม่จนนะ
อืม
ยังไม่จนชาวไร่ชาวสวนนี่ยังโอเคอยู่นะ คนที่จนจริงๆวันนั้นคือชาวนาซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยถือเป็นกระดูกสันหลัง
อ๋อ
แต่วันนี้จนทั่วหน้า เก้าสิบสองปีนี้วันนี้จนจนทั่วหน้าข้าราชการนี่ถือเป็นถือเป็นคนจนนะ วันเนี้ย
อ๋อ
ก็เงินเดือนข้าราชการมีหมื่นห้า
อ๋อ
เด็กขายพวงมาลัยริมถนนก็ได้หมื่นห้าเหมือนกัน เพราะเขามีวันเขาขายได้วันละห้าร้อยเขาก็มีหมื่นห้า
อืม
นะนี่ขายพวงมาลัยนะ เพราะนั้นคนที่มีหมื่นห้าวันนี้ไม่ได้ดีอกดีใจอะไรหรอก
อืม
นะไม่ได้ดีจนข้าราชการก็เป็นคนที่ยากจนละ เพราะว่าเมื่อข้าราชการเนี่ยยากจนเนี่ยการคอร์รัปชันถึงเฟื่องฟูไง เพราะทุกคนต้องดิ้นรนหนีความจนหนีการป่วยไข้ ต้องทำการส่งทำให้ ลูกเมียอยู่สบาย มีที่อยู่อาศัยมีรถขับขี่ มีเครดิตการ์ดที่ไม่ติดหนี้ติดสิน มีมือถือ รุ่นที่ทันสมัยมีทีวีจอใหญ่คุณคิดดูสิ มันเยอะมาก
อืม
ส่วนที่จะเป็นรายจ่ายนี่มันมองเห็นชัดเลยนะเอาเฉพาะความจำเป็นก็โอเคละไอ้อย่างฟุ่มเฟือยต้องพูดถึงแต่รายได้ล่ะกระปรกกระเปี้ย
เออแล้วยุคนี้เนี่ยยุคโซเชียลมีเดียชีวิตต้องชิคชิคคูคูนะคะต้องไปถ่ายรูปคาเฟ่นั้นร้านอาหารดีๆต้องไปท่องเที่ยวอัพลงโซเชียลนี่เสียตังค์ทั้งนั้น
อืม อ่า อ่า เออ อ่า ก็เสียตังค์ทั้งนั้นไงเพราะว่าวันนี้ถึงเหนื่อยไง
<laughs> เออ
พอวันนี้มันเลยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ค่าการเหนื่อยชาวบ้านก็เหนื่อย เมื่อก่อนบริษัท ของ ซี พี ยังเป็นบริษัทเล็กๆมีสามคูหาเอง
อืม
สองคูหาขายปุ๋ย วันนี้กลายเป็น หลายแสนล้านเท่าคนในครอบครัวรวมกันหมด
ใช่ เป็นล้านล้านนะ
เป็นล้านล้าน
อืม
มาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
ก็ไปจากการค้าขายกันที่นี่ไง แต่การค้าขายในประเทศประเทศหนึ่งแล้วมีเงินขนาดนี้ได้
อืม
มันบอกว่ามีกฎหมายที่หย่อนยานอยู่มีการดูแลที่ไม่ถูกต้องอยู่ ผมไม่ได้ไปไปเสกความมั่งคั่ง แต่ถ้ามันล้นเกินไปแล้วมันเกิดการทำให้คนอื่นเขายากจนลง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องผิดปกติ ถ้าบริษัทหนึ่งเจริญขึ้นไปแล้วคนในบ้านในเมืองก็เจริญตามไปด้วย
อืม
โดยพื้นฐานเดียวกัน
ไปด้วยกัน
มันก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าฝั่งหนึ่งโตขึ้นไปแล้วฝั่งหนึ่งมันเล็กลงเรื่อยๆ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 เนี่ย มันก็เป็นเรื่องผิดปกติ เหมือนถ้ามันผิดปกติมันก็ถือว่าการปกครองมีปัญหา แต่การปกครองที่ถูกต้องก็ต้องมีกฎหมายที่ดี ก็แปลว่าตัวกฎหมายต่างหากที่เป็นปัญหา
ค่ะ
มันถึงทำให้การปกครองที่ดีเกิดขึ้นไม่ได้ นี่
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เห็นว่า ในในช่วง ผมไม่พูดถึงสิบปีนะผมพูดทีเป็นเก้าสิบสองปีไปเลยไอ้เก้า เอ่อเกือบร้อยปีไปเลย
ค่ะ ประมาณนั้น
อาชีพ อาชีพข้างๆถนนหายหมด ไปอยู่ในเซเว่นหมด
ใช่
วันนี้คุณจะกินนี่ขนม กล่องเล็กๆกล่องน้อยๆแม้ทั้งไข่ต้มไข่
อืม ใช่
ไข่พะโล้
ใช่
คุณยังมีใน
เซเว่น
เซเว่นเลย
อืม
แล้วตอนนี้ผมเป็นคนบริโภคผมไม่ไม่ห่วงอยู่ที่ไหนก็ได้หยิบง่ายหยิบง่ายหยิบดีสบายจ่ายเงินถูกมีเว็บให้ด้วยผมก็มีความสุข แต่คนที่เคยมีอาชีพในการต้มไข่ปิ้งไก่พวกนี้เขาเขาเขาตายเนี่ย
ใช่ ที่เขาหาบ อืม
มันก็เกิดพอเขาตายไปมันก็ลำบากไปหมดเนี่ย
อืม
วันนี้ การค้าขายตามสี่แยกต่างๆมันหดตัวลง
อืม
มันหดตรงมันเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่ลวกเป็นชามๆเป็นจานๆซึ่งซีพียังไม่ทำหรือว่าในเซเว่นเขายังไม่ทำ
อ๋อ
แต่ร้านพวกนี้ก็อยู่หน้าเซเว่นนะ
ใช่
ไทยซีบะหมี่เกี๊ยว
ใช่
ยังอยู่หน้าเซเว่นนะ
ผูก ผูกขาดเลยผูกติดกัน
เออก็อยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมเพราะเป็นสิ่งเดียวที่เขายังไม่ทำ
อ่า
นะ
เขาโคกันใช่ไหมคะ
ก็ไม่โคมันก็เหลือแค่อย่างหนึ่งที่เขาไม่ทำเขาไม่ทำคนอื่นก็ทำได้ไง
ก็เห็นมีอยู่เจ้าเดียวที่ไปอยู่ทุกเซเว่น
เออก็ก็ก็มีคนละเป็นพันๆล้านนะ ไม่ใช่คุณจะไปอยู่ได้นี่เขาไม่ให้คุณอยู่คุณก็อยู่ไม่ได้
<laughs> ใช่
ใช่ไหมมันก็ยังเป็นแม้ในร้านข้างหน้าก็ยังถูกผูกขาดตัดตอนอยู่
อืม
วันนี้ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องเผด็จการเศรษฐกิจไม่ได้ เผด็จการการเมืองก็ไม่ไร้ค่า
อืม
เพราะเผด็จการการเมืองเนี่ยมันต้องมาแก้เผด็จการเศรษฐกิจให้ได้ก่อน แล้วก็ให้เป็นประชาธิปไตยแต่วันนี้พอประชาธิปไตยเกิดขึ้นไม่มีใครกล้าแตะต้องเผด็จการเศรษฐกิจเลย
อืม
ตกลงรัฐบาลไหนก็แก้ปัญหาประเทศนี้ไม่ได้ละ
ซึ่งพูดถึงเผด็จการเศรษฐกิจเนี่ย ในฐานะที่คุณเผด็จคลุกคลีอยู่ในแวดวงข่าวมานานได้เห็นปรากฏการณ์เยอะ ในยุคสมัยก่อนๆนะคะกับช่วงสิบปีหลังมาเนี่ยสิบปีหลังมันหนักกว่าไหมคะ
เออก็ไม่ต้องมากในสิบปีหลังเนี่ย ถ้าการปฏิวัติเกิดขึ้นเพื่อประชาชน แล้วประชาชนกลับจนลง แล้วการปฏิวัติเพื่อประชาชนกลับทำให้เศรษฐีรวยขึ้นเนี่ย
อืม
ตัวเลขมันเห็นตัวเลขมันชัดเจนอยู่ในในรายได้ของเขาต่อปี ในทำเนียบของเศรษฐีโลกเศรษฐีไทยละ อันดับเราขึ้นมากเลย นะคนใหม่ๆหน้าตาแปลกๆขึ้นมาหน้าตาใหม่ๆหนุ่มๆขึ้นมาเยอะแยะแต่ความมั่งคั่งของคนทั้งหลายอยู่กับสัมปทาน
อืม
ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์
อ๋อ
มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ดีเขาเป็นสิ่งประดิษฐ์เขาขายคนทั้งโลกแล้วรวย
อือฮึ อ
บิลืเกตทำแอปเปิลมาขายคนทั้งโลกแล้วรวย
ม อืม
เอ่อโบอุ้งโบอิงเขาคิดทำอะไรขึ้นมาแล้วเขาก็รวย
อืม
เขารวยกันบนสิ่งที่เขาประดิษฐ์และให้ขายคนทั้งโลกใช้
Microsoft
แต่ข้างเราเนี่ยคนรวยรวยบนสัมปทานที่กินจากคนในบ้านเราเอง
อืม
มันไม่ได้ไปเอาจากคนในโลกมาเลยนะ เอามาดูดกินจากคนในตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้บ้านเมืองเรามันมีปัญหา
อืม
ทีนี้พอมันมีความปัญหา มันก็ผูกพันกับการเมืองไปด้วย แล้วความอยู่รอดคุณต้องมีอำนาจ ถ้าไม่มีอำนาจคุณก็จะไม่มีเงิน ถ้าคุณเป็นบริษัทคุณอยากได้งานคุณก็ต้องมีการเมืองช่วยคุณ ถ้าไม่มีการเมืองคุณก็ไม่ได้งบประมาณ
ค่ะ
ถ้าคุณมีฝีมือดีแต่คุณไม่มีเส้นสาย คุณประมูลอะไรคุณก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เพราะว่า เมื่อเขาออก เมื่อเขาออกสเปค
ที โออาร์
สำหรับงานใดๆก็ตามแต่ มันจะมีรายละเอียด มหาศาลเลยและรายละเอียดเหล่านั้นน่ะกำกับคนออกมันแทนที่จะให้คนมาสู้กันมันกลับไล่คนออกจากการต่อสู้ ไอ้ที่มาที่ดีมันต้องให้คนมาแห่เข้ามาแสดงเสนอสิ่งที่ดีสุดให้กับเราถูกไหม
ค่ะ
แต่ของเรากลายมาว่า ขจัดการรวมตัวให้ให้เหลือน้อยน้อยที่สุด แล้วก็บอกทุกอย่างต้องถูกสุด
อืม
ถ้าถูกสุดมันจะดีสุดได้ไง ใช่ไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าทั้งหมดนี่มันก็เอื้อต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความหิวโหยการต่อสู้อดอยากเผด็จการเศรษฐกิจทำให้ทุกคนเนี่ยไม่มีที่ทำกิน
อืม
บริษัทใหญ่ๆก็ต้องออกมาดิ้นรนมาเล่นการเมือง เอ่อบริษัทเล็กๆตามท้องถิ่นก็ต้องมาเล่นการเมืองเป็นเอ่อ เป็นสจ เป็นอบต เพื่อจะเอางบประมาณเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวเขา
อืม
เมื่อเขามาเลี้ยงครอบครัวเขาก็ต้องสร้างฐาน แล้วก็จากนั้นก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยจนกลายเป็นจากระดับตำบล มาเป็นระดับหมู่บ้านระดับอำเภอระดับจังหวัด และระดับภาคแล้วก็ระดับชาติทั้งหมดคือการเกิดขึ้นของกลุ่มผู้รับเหมา
อืม
มันเราไม่ได้ไปด่าว่าเขาอยากมาแต่เพราะคุณสร้างเขาเกิดขึ้นมาเอง ด้วยการที่มีเผด็จการเศรษฐกิจเกิดขึ้นบังคับให้ทุกคนเขาต้องดิ้นรน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้แหละคือปัญหาที่ทำให้ การปฏิวัติต่างๆไม่เคยไม่เคยตอบโจทย์ตัวนี้แต่กลับไปสร้างขึ้นมา
แล้วทำไมประเทศไทยถึงก็ยังดูเหมือนจะไม่หมดสิ้นจากคำว่ารัฐประหารเพราะสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้ค่ะทางการเมืองเนี่ยก็ยังมีการมองว่าอาจจะนำไปสู่การเกิดการรัฐประหารได้อีก
ทีนี้มันมีพวกที่ พวกที่ผมบอกมาเกิดขึ้นคือผู้รับเหมามีสองฝ่ายในสองกลุ่ม เมื่อกลุ่มหนึ่งได้ได้อำนาจรัฐไปก็อิ่มหมีพีมัน อีกกลุ่มไม่ได้ก็ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อให้จะให้ได้ แต่นี้ ถ้าอำนาจในการเลือกตั้งมันล้มล้างฝั่งนั้นไม่ได้ทุกคนก็ต้องเอาเอาอำนาจอื่นมาล้มล้าง ก็เรียกร้อง
อืม อืม
ให้มีการเดินขบวนจัดการสร้างเออตอนนี้ กองทัพไม่ได้เหมือนบริษัทกองบริษัทที่เขาอยู่ยันตายส่งให้ลูกแต่กองทัพมันจบแค่หกสิบ
อืม
แล้วจะเป็นใหญ่ก็แค่ประมาณ สามปีหลังสามปีก่อนหกสิบ พอเลยหกสิบมันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนรุ่นรุ่นใหม่มาก็ มือเปล่าอีกอะ
อือฮึ
แต่นี่ทางนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่กำลังเรื่องล้มล้นบานนี้อยู่ก็ก็จอยกันได้
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า เออรุ่นรุ่นที่ขึ้นมาส่งเสียกันมาจนอายุหกสิบก็เกษียณไป เกษียณไปก็ถอยไป คนมาใหม่ก็ ถ้าเผื่อฝั่งฝั่งที่เป็นพ่อค้าจับกลุ่มใหม่ได้เขาก็จับต่อ แต่ว่าทางการเมืองก็ต้องสร้างเงื่อนไขในเพราะว่ากองทัพ หยิบงบประมาณจากประเทศไม่ได้
อืม
ก็ต้องมีรัฐบาลถึงจะมีงบประมาณนะเพราะฉะนั้นเราเมื่อไหร่ที่เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณถึงเป็นเรื่องใหญ่โตมากสำหรับประเทศนี้
ค่ะ อืม
นะแล้วก็มีการต่อสู้กันในเรื่องการทำสัมปทานการประมูลกันมากมาย อย่างยกตัวอย่าง ในช่วงในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงคมนาคมเนี่ย มีการสร้างรางรถไฟกันอย่างมหาศาลเลยแต่ไม่มีโบกี้ขนคน
อ้าว
ไม่มีหัวรถจักรไม่มีโบกี้ เพราะว่าถ้าซื้อโบกี้มันต้องเป็นเรื่องการไปประมูลประมูลเปิดอะไรทีโออาร์เยอะแยะแต่สร้างถนนสร้างรางนี่มันง่ายอ่ะ เพราะว่าเมื่อคุณสร้างรางคุณก็ต้องซื้อเหล็กมาทำรางแต่ปัญหาคือหินที่หนุนรางนะ
อืม
หินที่หนุนรางอยู่บุรีรัมย์ ใช่ไหมรัฐมนตรีว่าการก็อยู่บุรีรัมย์ผมไม่ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาทำอะไรกันนะ แต่บังเอิญมันผมก็อยากจะรู้ว่าแล้วหินที่มาปูรางกันทั้งหมดเนี่ยมันจากไหนมั่ง ใครหามาตรวจสอบดิ
อืม
ถ้าไม่ได้มาจากบุรีรัมย์ผมขอโทษนะ ขอโทษเลยแต่ถ้ามาจากนั่น
ค่ะ
ผมต้องถามว่า วิน่า มิน่าล่ะ ใช่ไหม เนี่ย พอมาถึงวันนี้มารัฐมนตรีคมนาคมเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนใหม่ จะต้องซื้อรถรางรถไฟเอ้ยจะซื้อรถรถไฟกันแบบมากมายมหาศาล ทั้งที่มันน่าจะ สมบูรณ์กว่านี้มาตั้งนานเรื่องการขนส่ง
อืม
มันน่าจะสมบูรณ์เพราะการส่งทางรางเนี่ยมันช่วยคนจนได้ดีที่สุด ผมจะไปจากนี่ถึงสุไหงโกลก ง่ายที่ถูกที่สุดคือรถไฟครับ
อืม
ใช้ละเงินหลักร้อยอยู่
ค่ะ
แต่ทางอื่นเจ๊งหมดแพงมากมหาศาล
อืม
เวลาสงกรานต์วันวันปีใหม่คนกลับบ้านมันต้องไปทางรางมากที่สุดไม่ใช่ทางถนน
อืม
แต่ปรากฏว่ารางขนได้ คนออกไปหลายแสนคนแต่รางขนได้วันละวันละแสนในช่วงวิกฤตนะ เนี่ย แล้วว่า
อืม
วิ่งไปเชียงใหม่เที่ยวเดียว ความจริงมันก็ต้องออกไปหลายเที่ยวหนองคายหลายเที่ยวแต่ขอโทษไม่มี
อืม
ไม่มี
นะ
เนี่ยปัญหา ก็จริงๆเราก็นอกจากไม่ได้อะไรจากการรัฐประหารแล้ว
ทีนี้ ค่ะ
ยังไปอยู่ในระดับที่ขาดทุนตลอดด้วย
เออ แล้วถ้าเรามาดูรัฐบาลชุดนี้ที่อายุก็จะร่วมๆหนึ่งปีแล้วเนี่ยคุณเผด็จเห็นอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเห็นก็เห็นเหมือนกัน คือรัฐบาลนี้เขาก็มีคำตอบอันนึงว่าเขาไม่ได้จัดงบประมาณ
อืม
และงบประมาณที่มีที่ถูกจัดเนี่ยยังไม่ออก มันมันดีเลย์เขาก็เลยใช้อะไรไม่ได้
อืม อืม
นะเขาเพิ่งมาทำปีปีหน้า
หกแปด
เพราะนั้นเนี่ยเขา มันเขาก็ได้แค่รักษาการไว้ เพราะไม่ได้ไม่ได้วางเรื่อง ค่าใช้จ่ายไว้เอง
ค่ะ
นะก็โอเคก็พอผ่อนปรนได้แต่สิ่งที่ คุณน่าจะทำคืออย่างผมว่าการศึกษาล่ะ คุณทำอะไรบ้าง ไม่ได้ยินอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม การศึกษาอยู่ในโควต้าภูมิใจไทย
อ่า
ที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ไม่ได้ยินอะไรเลย วันนี้นะฮะวันนี้นะ จีนนะ หรือภูเขาเจ็ดร้อยลูก สร้างเมือง เอาคนหมื่นคนไปรื้อภูเขาเจ็ดร้อยลูกสร้างเมือง เขาสร้าง งาน ทำรถไฟมาที่ลาวต้องใช้คนงานจีนทั้งหมดเงินจีนร้อยแต่แต่นี่ลาวนะ พอเสร็จเขาใช้ราง เราก็ยังไม่ได้อะไรเหมือนกันแต่ว่าเขาเอาคนมาทำงานไงวิศวะคนงานทั้งหมดเป็นจีนหมด อีกไม่กี่วันก็จะขุดคลองที่ที่กัมพูชาหนึ่งร้อยแปดสิบโลก็คนงานจีนหมดเครื่องมือจีน
อืม อืม
เออ เขาสร้างเมกะโปรเจกต์มากมายเลย เพราะฉะนั้นหลังจากที่ในโลกนี้จะต้องทำงานอะไรใหญ่ๆเขาจะมีทุน เขาจะมีคนงาน มีเทคโนโลยีเขาจะไปทำการก่อสร้างได้ทั้งโลกวันนี้ในตะวันออกกลางจีนควบคุมไว้หมดละเกี่ยวกับการ โปรเจกต์ใหญ่ๆการฟื้นทะเลทราย
อืม
คราวนี้โลกกำลังเกิดสงครามมากในจีนไม่มี
ใช่
เมื่อไหร่ที่สงครามสงบ คนงานที่เขารื้อถนนคนงานหมื่นคนที่ก็ไปรื้อ ไป ไปสร้างเมือง ไปรื้อภูเขาเจ็ดร้อยลูกคนงานนี้จะไปทำงานใน บูรณะ บ้านช่องห้องหอเนี่ย ในประเทศที่ล่มสลายทั้งหลายแหละตอนนี้เขาเตรียมคนงานออกไปแล้วไง
อืม อื
เพื่อจะไปรับใช้หาเงินจากคนต่างประเทศที่ต้องการจะสร้างบ้านแปลงเมืองหลังจากสงครามที่สุด
ม อืม
เราเองมีปัญหาเด็กช่างกลเด็ก
อืม
เด็กอาชีวะ ตบตีกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะมี นักเรียนไม่วันนี้ในมหาลัยก็มีแต่คนทอดทิ้งการเรียนเพราะไม่มีเงิน
ตก อา
แต่แทนที่จะเตรียมการว่าบ้านเมืองมีโลกมีสงคราม เราก็มีเราก็สนิทกับอียิวเราก็สนิทกับยูเครนรัสเซียอะไร
อืม
ทำไมเราไม่เตรียมคน เพื่อจะให้ไปไปก่อสร้าง สิ่งปรักพังทั้งหลายให้กลับคืนคืนภาพในโลกใบนี้ เรามีคนงานทำไมเราต้องออกไปเฉพาะต้องเอาคนพมุ่งว่าเข้ามาทำงานแต่คนงานไทยไปไหน
ไปอยู่ต่างประเทศ
ก็ต้องหลบหลบซ่อนๆไป
ใช่
นะไปอยู่เกาหลีเกาหลีไปไต้หวันไต้หวัน
อืม เป็นผีน้อย
คุณเตรียมการหรือยังว่าจะเอาเด็กไทย ไปทำงาน ในตะวันออกกลางในอิสราเอลในยูเครน หรือที่ต่างๆที่มันมีปัญหา
อืม
วันนี้เราก็ทำท่าจะสนิทกับอเมริกันดี อเมริกันก็เจ้าของ เอ่อ สหประชาชาติยูซ่อมยูซิสอะไรเยอะแยะ ก็เราก็รักกันอยู่นี่อ่ะช่วยไหมเอาเด็กไทยไปทำงานตรงโครงการของสหประชาชาติเอาเด็กไทยไปทำงานหน่อยสิเหมือนที่เอา ทหารไทยไปทำงานใน ในแอฟริกาก็มี
อืม
นะเพราะว่า ยู เอ็น ก็เอาไป วันนี้เราก็ทำสิครับ วันนี้ทำไมคุณไม่เตรียมเด็กๆคุณเตรียมแต่คนมหาวิทยาลัยก็วันนี้ก็ไม่รู้เรียนแล้วไปทำอะไรงานอะไรกันแล้ว
ตกงานนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ฝั่งในอาชีวะเนี่ย เขาตอบโจทย์นี้ วันนี้คุณต้องให้ให้อาชีวะต้องฟื้นสภาพอย่างแรงเลยให้เขาเก่งให้เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรือพูดภาษาที่สามได้
อืม
แล้วก็ถึงเวลาก็ส่งเขาไปทำงานในนามของประเทศไทย มีการดูแลกันอย่างถูกต้องมันก็จบ ไม่ใช่ออกไปวิ่งไง ไปวิ่งกันเป็นในตามสถานบริการต่างๆอยู่ทั้ง ญี่ปุ่นเกาหลี ไปขายตรงขายตัวกันว่ามีอาชีพอะไรก็ทำเธอก็ต้องไปไปทำมาทำยังไงได้มันก็ต้องไปขายตัว
อืม
ไปเป็นสถานบริการเพราะประเทศไม่ได้ดูแลพวกเขาไง
อืม อืม
กี่รัฐบาลก็ไม่เคยดูแลไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนอกจากปราบปรามจับกุม
ทีนี้ อืม ทีนี้ถ้าเรามาดูนโยบายนะคะที่รัฐบาลชุดนี้ก็วาดหวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้น เห็นหลักๆก็จะมี Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท มีเรื่อง Land Bridge มีเรื่อง Entertainment Complex อ่าสามอันนี้คุณเผด็จคิดว่ายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าคุณทำน้ำลายให้สะอาดยังไม่ได้เลย คุณจะไปทำอะไรได้ น้ำลายสะอาดเข้าใจไหม เมื่อคุณพูดอะไรออกไปแล้ว ประชาชนต้องเชื่อว่าคุณพูดเรื่องจริง
โอ้
ศรัทธาตรงคำพูดต้องมาก่อนเพราะมันทำแค่น้ำลายไง
อืม
มันแค่น้ำลายคุณทำน้ำลายปากคุณให้สะอาดยังไม่ได้คุณจะทำอะไรได้
เออเพราะวันนี้ดูเหมือนรัฐบาลชุดนี้จะ ถูกเขาเรียกว่าประชาชนไม่ค่อยเชื่อถือในคำพูดแบบนี้คะไม่เชื่อมั่น แบบนั้นถูกไหมคะ
ก็ใช่ฮะ ก็ถูกแล้วไง
อืม
เพราะว่าคุณต้องทำงานหนักหนักกันนี่แต่วันนี้คุณไม่ทำอะไรเลยปรับปรุง
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนรัฐมนตรีทีก็มีปัญหาแค่ปัญหา
ค่ะ
เปลี่ยนรัฐมนตรีคุณยังสร้างปัญหาตัวเองได้เลย ใช่ไหม
อืม
นี่ความสามารถเหรอ สิ่งที่มันอยู่ในมือคุณแท้ๆคุณยังทำให้เกิดแต่ปัญหาไง
อืม
วันนี้มาดิ้นรนเพราะอะไรเพราะปรับคอรมอ
เออ
ปรับคอรมอแล้วก็คนรัฐมนตรีมีปัญหาถูกรุ่นด้วย
เออ
มันเกิดขึ้นอย่างเองเลยมันเกิดเพราะคุณทำทั้งนั้น
เพราะอยู่มาไม่ถึงหนึ่งปีรัฐมนตรีลาออกไปแล้วสาม คุณปานปรีคุณกฤษดาและล่าสุดคือคุณพิชิต
ก็นี่ไงมันแล้วคุณจะไปทำอะไรได้ถ้าตัวคุณเองยังเต็มไปด้วยปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ทำอะไรได้
เพราะขนาดเรื่องข้าว ก็หวังความหวังดีของคุณภูมิธรรมนะ ออกมากินข้าวโชว์ว่าเออข้าวสิบปีกินได้
อืม
โอ้โห
คุณเป็นทั้งโรคกระเพาะ เป็นมะเร็ง เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงแล้วยังต้องกลัวต้องระวังไอ้ โควิดอีก และชีวิตคุณจะทำงานอะไรได้
อืม
เพราะคุณเป็นคนป่วยไง
อืม
คนป่วย สิ่งที่รัฐบาลจะต้องได้จากประชาชนเป็นอันดับแรก
ค่ะ
คือศรัทธา
โอ้ แล้วจะเรียกหรือจะกู้ศรัทธากลับมาได้ยังไงบ้างคะ
ก็คุณต้องได้จากการพูดแล้วเมื่อเขาไม่เชื่อคุณเรื่องคุณพูดแล้วคุณก็จบอยู่แล้วไง
อืม
มันอยู่ที่พูด คุณพูดแล้วคุณไม่รักษา
โอ้ แปลว่ากู้คืนยากแล้วเหรอคะ
ศรัทธามันก็ต้องพูดให้คนฟังให้คนเชื่อไง แต่ถ้าคุณพูดไปแล้วคนไม่เชื่อคุณจะสร้างศรัทธาจากอะไรอ่ะ
การกระทำได้ไหมคะ
ก็เราต้องพยายามนะก็คิดว่าเขากำลังทำอยู่คือพยายามกระทำแทนมาทดแทน
อ่า
แต่ไม่ใช่การไปเตรียม พวก ขมุกขมัวพวกชุดเทาชุดดำมายึดพื้นที่เพื่อจะสร้างสสไว้สู้กัน อย่างนั้นเป็น อย่างนั้นเป็นการสร้างสงครามที่ยิ่งใหญ่มากในอนาคตข้างหน้า
อ่า เพราะฉะนั้น พึงสังวรระวังไว้ด้วยนะคะ ว่าอย่าทำแบบที่คุณเผด็จว่านะคะ วันนี้หมดเวลานะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันกุธิดาชวนกุลพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยหวัดกินผมไม่ได้เลยนะนี่พูดโดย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 ความรู้สึกที่ ที่แท้จริง กินผมไม่ได้กินลูกเมียกินพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆจามกันไอกันต่างๆแต่ผมไม่มีเลย ไม่ได้ทานยาอะไรด้วย มีแต่ โคลิเตส แต่เพียงอย่างเดียว
อีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อของอาจารย์หมอสมศักดิ์วรคามินนะครับเป็นอะไรที่ ที่การันตีได้ว่า ของตัวนี้ Product ตัวนี้เนี่ยเป็นของที่ดีมากเลย ครับ
ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง นะครับ ผมเกษียณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าสำคัญพิสูจน์ได้จากตัวเองนะครับ ซึ่งปกติผมผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ถ้าเทียบคนในรุ่นเดียวกัน ได้ Qualitas เข้าไป ผมว่า ผมเทียบกับคนที่อายุต่ำกว่าผม ยี่สิบ ปีครับ
มีมีมีบ้างครับมีบ้างมีทานทานวิตามินรวมแล้วก็มีทานน้ำมันตับปลานะครับ แต่ก็ทานมั่งไม่ทานมั่งแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Qualitas เนี่ยครับต้องทานประจำทุกวันเลย
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ หากคุณสั่งซื้อ Qualitas หนึ่ง ขวดขนาด สามสิบ แคปซูล ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้เราไม่ขาย เราขายเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น ย้ำ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณไปถึง หกร้อยห้าสิบ บาท รีบโทรเลยรับเพียง ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ถึง หก ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก หก หก